สวัสดีครับ วันนี้พี่เตี่ยนจะมาคุยต่อนะในเรื่องของ liquidity ratio สไลด์ที่ 4 ซึ่งจะเป็นสไลด์สุดท้ายและในกลุ่มนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน 2 ตัวสุดท้ายก็คือ 1 cash flow from operation ratio หมายความว่าเราเนี่ยมี cash เงินสดเนี่ยที่เกิดจากการดำเนินกิจการเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะไม่พูดถึง cash ที่เป็นพวก advance เงินจากลูกค้ามานะ เพราะว่าพวก advance from customer หรือเงินที่ได้มาจากลูกค้าเนี่ยมันเป็น cash ที่ไม่ใช่ cash จริง มันเป็นสิ่งที่เอามาแล้วต้องคืนเขานะครับ เราก็ดูว่า cash ที่เรามีอยู่เนี่ย จากการดำเนินการเนี่ย เทียบกับสินทรัพย์ หนี้สินหมุนเวียนนะครับที่เรามีอยู่ที่ต้องชดใช้เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ ถ้าตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันมีสูงก็แปลว่าเราอะ ratio ตัวนี้สูงแปลว่าเราเนี่ยมีศักยภาพที่จะมีเงินสดที่จะไปจ่ายพวก หนี้สินหมุนเวียนหนี้สินระยะสั้นของเราเนี่ย ได้เพียงพอมากน้อยแค่ไหน นะครับ อีกอันนึงก็คือเราจะมองในมุมที่ว่า ถ้าหากว่ามันเป็นพวก <coughs> defensive interval หมายความว่าเรามีเวลากี่วันที่จะอยู่ได้ในการดำเนินโครงการของเราต่อไปภายใต้สภาวะเงื่อนไขที่เรามีอยู่คือมี cash เรามีอยู่เท่าไหร่มีพันธบัตรที่แปลงเป็นเงินได้อย่างรวดเร็วเท่าไหร่แล้วก็มี <coughs> ลูกหนี้การค้าเท่าไหร่ที่จะหมุนกลับเป็นเงินมาในรอบ30 90วัน60วันของเรานะครับเทียบกับ ไอตัว ที่เรียกว่าเป็น Project Expenditure คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการก็แปลว่าตัวนี้ถ้าเรามีเงินสดมากพอ เทียบกับค่าใช้จ่ายในเดิมการที่เรามีอยู่ที่ต้องใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยแล้วสมมติว่ามันออกมาว่าประมาณ6เดือนนั่นแปลว่าเราอ่ะจะสามารถรันโครงการนี้ได้เนี่ย อีก6เดือนภายใต้สภาวะเงินสดที่เรามีอยู่ <coughs> ซึ่งหมายว่าหลังจากนี้ไป6เดือนถ้ามันมีเงินหมุนเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะไปได้เรื่อยๆแปลว่ามันมีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งที่จะสามารถดำเนินโครงการต่อได้โดยที่ไม่เกิดการสะดุดเรื่องของเงินหมุนเวียนนะครับเรื่องของ cash flow นะครับ ก็ตัวนี้เป็น ratio ตัวสุดท้ายแล้วนะที่เรา <coughs> จะต้อง ดูกันแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้น ratio ตัวใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะ